สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานตัวพ่อและใต้สงขลาครับ เราลงพื้นที่ไปที่วัดมหัตตมังคลาราม หรือว่าวัดหาดใหญ่ใน ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลากันนะครับ ที่วัดนี้มีการตั้งโรงทานเพื่อทำอาหาร ถวายพระสงฆ์และก็แจกจ่ายชาวบ้านที่เดือดร้อนในช่วงสถานการณ์โควิดนะครับ แล้วก็เปิดรับสิ่งของบริจาคจากญาติโยมครับ เพื่อ นำมาเป็นถุงยังชีพออก แจกจ่ายชาวบ้านที่อยู่รอบๆวัดนั่นแหละครับ ก็ทุกวันครับจะมีชาวบ้านร้านค้าและก็ผู้ใจบุญต่างๆครับนำทั้งปัจจัยนำทั้งสิ่งของยังชีพข้าวสารน้ำดื่มปลากระป๋อง อะไรต่างๆเหล่านี้แหละครับ สิ่งของอุปโภคบริโภคที่จำเป็นครับ มาถวายที่วัดมหัตตมังคลารามแห่งนี้ครับ พระสงฆ์ เณรก็ช่วยกันจัดถุงยังชีพครับ แต่เดี๋ยวมีครับมีสีสันที่เป็นทีเด็ดเลยครับ ดูครับว่าวัดหาดใหญ่ในครับเขามีที่เด็ดอะไรนี่ครับรถคันนี้ครับเป็นรถกระบะโดยสารสมัยเก่านะครับ เป็นรถกระบะ ไม้ นะครับที่ใช้ก่อนนานแล้วครับรถรถแบบนี้หายากแล้วครับไม่มีแทบไม่มีเหลือแล้วครับเนี่ยครับทาง วัดหาดใหญ่ในครับโดยพระครูปลัดพลกิจ แก้วมนตรีเจ้าคณะตำบลหาดใหญ่เขตหนึ่งครับ รวมทั้งร่วมกับเจ้าอาวาสวัดหาดใหญ่ในครับก็นำรถกระบะคันนี้รถสองแถวคันนี้แหละครับมาสร้างเป็นรถปันสุขครับ โดยเขียน ข้อความข้างหน้าว่าอาตมา วงเล็บมา ประชาสุขใจครับหมายถึงว่าพระมาแล้วถึงเนี่ยประชาสุขใจเลยครับนี่ครับเดี๋ยวที่ป้ายข้างรถอะไรครับ ที่ป้ายหน้ารถติดไว้แล้วครับ เต็มทุกเที่ยวครับทั้งในรถทั้งบนหลังคาเนี่ยเต็มไปด้วยสิ่งของยังชีพทั้งหมดเลยครับนี่ครับพระครูปลัด พลกิจแก้วมนตรี นั่งอยู่ข้างหน้าเลยครับบัญชาการเองเลยครับในการออกตระเวนแจกจ่ายถุงยังชีพให้กับชาวบ้านครับนี่ออกไปแล้วครับมาแล้วครับรถสองแถวกันนี้ <laughs> โอ้โหเป็นอะไรที่เห็นแล้วเนี่ยครับต้องหันไปมองเลยครับหายากเลยครับรถแบบนี้ยิ่งมาทำเป็นรถปันสุขเนี่ยมีความสุขจริงๆครับเห็นรถแล้วเห็นพระแล้วเห็นของแล้วคนที่เห็นเนี่ยมีความสุขจริงๆเนี่ยโอ้โหพระสงฆ์เนี่ยโหนท้ายมาเลยครับ <laughs> นี่ไม่ใช่วิ่งกันตามตรอกซอกซอยนะครับไปในเมืองเลยครับดูสิครับเนี่ยโอ้โหยังได้อยู่ครับทั้งบนหลังคา พระก็โหนท้ายห้อยโหน โอ้โหเป็นพระโน นั่งบนหลังคาก็มีครับ นี่ก็เข้าไปตามซอกตามซอยแถวแถววัดหาดใหญ่ในในชุมชนหาดใหญ่ในนั่นแหละครับพาไปแจกสิ่งของยังชีพครับโดยพระครูปลัดผลกิจแก้วมนตรีครับนำทีมมาเองเลยครับ โดยจะเน้นแจก บ้านเรือนที่มีผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงแล้วก็ผู้ที่ยากลำบากนั่นแหละครับ ให้ได้กินได้ใช้กันในช่วงโควิด แจกกันไปครับน้ำดื่มข้าวสาร สิ่งของที่จำเป็นครับแจกกันถึงบ้านแจกกันถึงโต๊ะทำงานในนี้นะครับนี่ไข่ก็มีครับมาครับ นี่ถุงยังชีพครับ ได้กันทุกคนครับ
ดีใจนะคะ ยินดีด้วยที่ดีใจด้วยนะที่ว่าเอ่อ ในวัดหาดใหญ่ในเข้ามาช่วยเหลือ คน ข้าวผัดแกง นะคะ มีน้ำใจมานะคะ
นี่ครับเสียงของชาวบ้านครับ ก็เดินกันไปแบบนี้แหละครับรถปันสุขครับทั้งพระทั้งเณร ถึงบ้านไหนแจกบ้านนั้นครับ ไข่เนี่ยแจกกันเป็นแผงเลยครับไม่ใช่ว่าลูกสองลูกนะครับแจกยกแผงครับ นี่ครับ โดยเฉพาะบ้านที่มีผู้สูงอายุเนี่ยครับจะได้ก่อนนะครับ น้ำดื่มก็มากันเป็นแพ็คนะครับไม่ใช่ว่าขวดสองขวดครับ ปลากระป๋องข้าวสารเครื่องอุปโภคบริโภคกันมากันเป็นถุงเลยครับแจกกันจริงๆแจกกันเห็นแจกกันชนิดที่ว่าก็คือเอาให้อิ่มกันไปเลยครับ กินได้ทั้ง ครอบครัวครับ เรียกว่าอาทิตย์หนึ่งอยู่ได้สบายเลยครับแบบนี้ครับ รถปันสุขของวัดมหัตตมังคลารามครับก็จะออกแจกจ่ายแบบนี้แหละครับ ทุกวันครับในช่วงนี้ บ้านไหนมีผู้สูงอายุบ้านไหนมีคนป่วยผู้ป่วยติดเตียงออกไปไม่ได้ครับรถปันสุขคันนี้มาจอดถึงหน้าบ้านไปเลยครับ นี่ครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้สูงอายุคนลำบากครับที่จะได้ก่อนนะครับ เป็นการช่วยชาวบ้านในยาม วิกฤตแบบนี้ครับ พระสงฆ์ก็ต้องออกมาช่วยครับ นอกจากหน่วยงานราชการแล้วครับพระสงฆ์องค์เจ้านี่แหละครับ ก็ต้องช่วยชาวบ้านเหมือนกันครับ นี่ครับได้รับแล้วก็ยกมือไหว้พระครับ ไม่ใช่จะแจกเฉพาะ ชาวพุทธนะครับชาวมุสลิมที่อยู่ รอบๆวัดอยู่แถวๆหาดใหญ่ในก็ได้ด้วยนะครับคือแจกหมดครับทุกเชื้อชาติทุกศาสนาไม่มีการแบ่งแยกไม่มีการแบ่งแบ่งชั้นกันแล้วครับเพราะว่าช่วงโควิดนะครับไม่ว่าชาติไหนศาสนาไหนเนี่ยครับก็คือเดือดร้อนเหมือนกันหมดครับทางวัดหาดใหญ่ในก็มอบทุกศาสนาครับไม่ใช่ว่ามอบเฉพาะชาวไทยพุทธนะครับชาวไทยมุสลิมเนี่ยก็ได้เหมือนกันครับ ได้เหมือนกันด้วยครับ เป็นภาพที่สวยเดินกันไปแบบนี้ครับนี่ครับในบ้านไหนมีผู้สูงอายุก็แวะครับเนี่ยครับรถเข้าไม่ถึงก็ให้ให้พระเณรอะไรเดินไปแจกกันครับ นี่ครับ พระครูประหลัดบลกิจครับหรือว่าอาจารย์เกียรติครับฟังครับ
ตั้งเลยว่าเราขับรถไปที่วัด อ่าลงกระทำไปกินข้าวแล้วในปลาเก๋
รถปันสุขคันนี้ครับมาถึงที่ครับ แม่ดูแลวคล้ายๆกับรถพุ่มพวงครับนี่ครับนอกจากจะแจกแล้วครับบ้านไหนมีกล้วยมีอะไรครับก็ยก ไปให้ด้วยครับแบ่งปันกันครับ ยังได้สิ่งของบริจาคจากชาวบ้านด้วยครับใครมีอะไรก็สมทบทุนใส่รถคันนี้ได้เลยครับนี่ครับเห็นนะครับ กล้วยก็ยกกันมาเป็นเครือแล้วครับไม่ใช่เป็นหวีนะครับใส่รถก็ไปครับที่เดินแจกก็แดกแจกไปครับคนที่จะมาบริจาคมาสมทบก็ บริจาคกันได้ครับตลอดเส้นทาง นี่ครับฝนลงเปาะแปะเปาะแปะมาแล้วครับเห็นเม็ดฝนแล้วครับตอนนี้มาแล้วครับลมพัดแรงแล้วครับเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวดูครับ จีวรต่ำท่าปลิวแล้วครับโอ้โหนี่ครับมาแล้วครับฝน ฝนเทลงมาแล้วครับเอาอะไรไงครับที่นี้ครับ หยุดไหมครับหนีไหมครับไม่หนีครับ ไม่หนีครับไม่มีหนีครับฝนจะตกฟ้าจะร้องยังไงก็แจกกันตามกลางสายฝนนี่แหละครับ ดูสิครับฝนเทลงมาหนักเลยครับโอ้โหนี่ครับเดินกันไปตามกลางสายฝนครับ ความเดือดร้อนของชาวบ้านเนี่ย รอไม่ได้ครับ ความเดือดร้อนของชาวบ้านเนี่ยครับรอไม่ได้ครับต้องแจกกันท่ามกลางสายฝนเปียกปอนหมดเลยครับดูเลยครับจีวรนี่เปียกชุ่มเลยครับฝนตกหนักนะครับ โอ้โหสุดๆจริงๆครับ ไม่ใช่ว่าพอฝนตกแล้วจะจอดรถหลบฝนหรือจะเข้าไปแอบในรถนะครับไม่มีครับลุยกันต่อเลยครับเปียกก็เปียกไปครับ แจกกันต่อไปแจกจนกว่าจะหมดนั่นแหละครับ ความหิวความเดือดร้อนเนี่ยครับ ไม่ว่าฝนจะตกฝนจะไม่ตกมันเดือดร้อนมันเดือดร้อนจริงๆครับนี่ครับโอ้โหท้ายกันไปเลยครับเอากันแบบนี้เลยครับ โอ้ สุดยอดนับถือจริงๆครับ นี่เป็นภาพที่พระสงฆ์นะครับออกมาช่วยชาวบ้านในยามที่เดือดร้อนกันแบบนี้ครับ ดูครับฝนตกเนี่ยฝนเนี่ยตกหนักนะครับดูเม็ดนะครับ โอ้โหไม่หยุดครับไปกันแบบนี้ครับไปต่อครับฝนตกก็ไปต่อ มาแล้วครับไปกันเรื่อยๆครับ ของเนี่ยเต็มดูสิครับเต็มหลังคาเลยครับรถ เต็มเลยครับทั้งข้างในทั้งบนหลังคาเต็มหมดครับไข่เนี่ยรถพุ่มพวงยังไงอย่างนั้นครับ โอ้ยมากันเป็นรถดูครับไข่ครับอือหือมากันเป็นฟาร์มเลยครับไข่ไก่ กินกันเต็มที่เลยครับบ้านละแผงบ้านละแผงครับไม่ใช่บ้านละลูกบ้านละใบสองใบไม่ใช่นะครับเป็นบ้านละแผงดูสิครับนี่เนี่ยคุณยายคนนี้ยิ้มเลยครับโอ้ยนี่ครับดีใจครับใครได้รับนี่ก็ดีใจครับ เห็นพระมาถึงบ้านเนี่ยครับดีใจครับไม่ต้องไปถึงวัดพระมหาเองครับรอบนี้ โยมอยู่เฉยๆครับรอบนี้เดี๋ยวพระจัดการเองครับ นี่ครับดูสิครับเห็นแล้วสบายใจไหมครับภาพแบบนี้ นี่ที่เมืองไทยนะครับที่หาดใหญ่ครับ เป็นแบบนี้ครับ นี่ เรียบร้อยครับเอาไปแล้วไข่ข้าว ได้เหมือนกันหมดครับทุกคนครับได้เหมือนกันหมดเลยครับ ได้แล้ว <laughs> หมอไปแล้วก็วิ่งไปขึ้นรถต่อให้ครับ จากบ้านหลังหนึ่งไปอีกบ้านหลังหนึ่งครับวิ่งไปขึ้นรถ วิ่งไปเอาของเอาของเสร็จแจกให้แจกให้ก็มาขึ้นรถอีกเอาไปแจกอีกเป็นอยู่อย่างนี้แหละครับ เปียกปอนไม่ว่ากันครับชาวบ้านต้องได้กินก่อน นี่ครับดูสิครับแจกจ่ายกันยกมือไหว้กันครับนี่ครับทั้งพุทธทั้งมุสลิมได้หมดครับ สุดๆเลยครับนี่ใครนี่ครับยังมีชาวบ้านที่ว่ามาร่วมสมทบบริจาคก็มีนะครับนี่ครับไม่ต้องไปที่วัดครับนี่ครับมอบให้กับพระครับใส่ลงมาสมทบทุนเพื่อจะนำไป เป็นปัจจัยในการซื้อของชุดถุงยางชีพทำโรงทานอะไรพวกนี้แหละครับ พระให้ชาวบ้านก็ให้ครับ นี่รถปันสุขอาตมามาประชาสุขใจครับ
รถรู้สึกจะหัวเทียมบอด
สโลแกน
อ้าวลุนท็อกลุนท็อก
เราให้ดูกันยาวๆเลยครับภาพแบบนี้ต้องอยู่ดูยาวๆครับสั้นๆไม่ได้ครับเอาให้เป็นภาพที่มีความสุขดูกันแล้วมีความสุขครับดูกันยาวๆเลยครับเราเอามาให้ดูเต็มที่เลยครับภาพแบบนี้ต้องดูกันให้ สบายใจครับเห็นแล้วเนี่ยทุกคนอ้าวนี่เป็นไงครับเอ๊ะ รถสตาร์ทไม่ติดแล้วครับทีนี้ครับโอ้โหยุ่งครับทีนี้ รถเสียครับ โดนฝนรถเสียครับอ่ะสตาร์ทไม่ติดแล้วครับ ทำไงล่ะครับทีนี้
สงสัยจะกลายเป็นรถพระธรรมแล้วครับ
อย่างว่าครับโอ้โหรถเนี่ยนานเลยครับเนี่ยรถแบบนี้เนี่ยแทบไม่มีให้เห็นเลยครับเป็นรถโดยสารสมัยก่อนนะครับเสียครับ
การทำงานก็มีอุปสรรคกันบ้างนะครั้บผม
โอ ยโดนฝนเสียครับต้องเข้าใจครับ อ่ะแวะซ่อมกันก่อนครับ
นี่แหละรถพระธรรม
ไม่เป็นไรครับซ่อมกันไปครับคนขับก็ รู้ดีครับว่ารถเป็นอะไรครับเป็นรถคู่ใจครับซ่อมก็เสีย
เป็นไรครับ
ดูสิครับเครื่องยนต์เนี่ยโอ้โหติดมากับรถเลยครับ
ไม่ทราบว่าเครื่องยนต์เป็นอะไรครับ เป็นเครื่องครับ เป็นเครื่องนะครับ
อะไรเสียเดี๋ยวแก้ครับไม่เป็นไรครับ
ตอนนี้เครื่องยนต์ดับเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
จ้องจ้องมองมองดูดูครับเอ๊ะมันเสียตรงไหนต้องแก้ยังไงครับ ต้องรีบแก้ต้องรีบซ่อมครับชาวบ้านรออยู่ครับของยังเต็มรถอยู่เลยครับ
รถพระธรรมครับโยม อ่ารถโควิดของเรานะครับ
เป็นไงครับเดี๋ยวดูครับซ่อมได้ไม่ได้
รถปันสุข ตอนนี้ดับเป็นที่สนิทเป็นที่เรียบร้อย
โอ้โหนี่ครับ ซ่อมไม่ได้ต้องลากครับอืม สุดๆจริงๆครับ เอากันถึงที่สุดครับนี่ไม่ใช่ลากไปวัดนะครับลากไปแจกของครับ อ้าว
อ่ารถโควิดนะครับรถโควิดวันนี้รถ
ลากยังไงครับหรือว่า อะไรก็เขาเรียกว่า เดี๋ยวดูครับเดี๋ยวดูครับทำยังไงลากไปไหนหรือว่าจะต้องโอ้สุดท้ายครับ ต้องลากครับทำไม่ซ่อมไม่ได้ครับแจกกันรถเสียโอ้โหรถเสียแล้วก็ยังแจกกันอีกครับ นี่ครับ ลากกันไปแจกกันไปครับไม่หยุดจริงๆครับไม่ใช่ว่ารถเสียแล้วจะหยุดเหมือนรถนะครับ ยังลากไปแจกกันต่อไปอีกครับอืมเนี่ยครับยกมือไหว้ท่วมหัวเลยครับชาวบ้านเห็นแล้วเนี่ยครับสุดๆจริงๆครับพระวัดวัดหาดใหญ่ในครับ
คิดถึงคิดถึงโยม สาธุสาธุ
ฝนตกรถเสียยังเอาไม่อยู่ครับแจกจนชาวบ้านเนี่ยครับประทับใจเลยครับภาพอย่างนี้ครับเราเอามาให้ได้ดูกัน
ป้าสบายดีนะ
นะครับ
จำจำพี่หลวงได้ไหม
ในช่วงโควิดแบบนี้ดูแลสบายใจครับ ไปแล้วครับ
นี่นี่เอามา
ขอบคุณทางวัดมหาตมังคลารามหรือวัดหาดใหญ่ในครับที่ทำ
เอาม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 า
รถปันสุขคันนี้ขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือชาวบ้านในช่วงโควิดแบบนี้ครับ